ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆก็คือวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาสอนรับของฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็แจกโค้ด skin ปืนถาวรในคลิปนี้เลยนะครับเนาะถ้าใครอยากได้นะครับน้องๆก็คือวันนี้พี่แจก skin ปืนถาวรแน่นอน1 skin นะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ายังจำได้หรือเปล่านะครับเนาะกิจกรรมเมื่อวานนะครับน้องๆโหวตหมายเลข1กับหมายเลข2นะครับเนาะใครโหวตหมายเลขอะไรไว้นะครับน้องๆก็ตามที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่า 10:10 น.พี่จะมาแจกโค้ดให้ทุกคนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆส่วนโค้ดจะเป็นตัวจางๆอยู่ในคลิปนะครับเนาะที่แบบว่าใครเร็วใครได้นะครับน้องๆแล้วก็วันนี้พี่ก็จะมาสอนรับของฟรีๆด้วยนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆอยากได้ตัวละครฟรีๆนะครับเนาะ skin คาตานะฟรีๆนะครับน้องๆแล้วก็มีของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าวันนี้พี่จะมาสอนรับเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสามารถรับได้จากไหนอะไรยังไงนะครับเนาะแล้วก็มาแจกโค้ดให้ด้วยนะครับน้องๆก็ถือว่าถ้าใครอยากได้ของฟรีๆนะครับเนาะคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่เข้ามาเป็นสายฟรีนะครับน้องๆก็คือเข้ามาแล้วดูคลิปพี่ไม่อยากดูฟรีๆนะครับน้องๆก็คือกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดูถึง 15,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่า200 บาทกับตัวละครเอลอกอีก1ตัวนะครับน้องๆก็สามารถรับกันได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้ตัวละครจากพี่อยากได้เพชรจากพี่นะครับเนาะพี่ก็มีแจกให้แบบนี้เลยนะครับน้องๆแต่ก่อนที่จะไปแจกโค้ดหรือว่ารับ skin ปืนฟรีๆนะครับน้องๆก็คือพี่ขอเฉลยก่อนละกันนะครับเนาะสัปดาห์นี้นะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของหมายเลข1นะครับวงน้องหรือว่าลูกซองควงสนะนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะแจกให้ละกันนะครับวงน้องก็ติดตามในคลิปละกันนะครับเนาะแต่ก่อนที่จะไปแจกโค้ดพี่ขอรายงานกิจกรรมที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาก่อนละกันนะครับวงน้องก็คือตั้งแต่วันที่ 28 เป็นต้นไปนะครับวงน้องจะมีกิจกรรมแอนซาชินนะครับเนาะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็นี่เลยนะครับเนาะวันที่ 28 นะครับวงน้องจนถึงวันที่ 13 เดือน 3 เลยนะครับเนาะที่แบบว่ากิจกรรมแอนซาชินตัวนี้จะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็คือวันแรกที่อัปเดตเข้ามานะครับวงน้องเราสามารถรับได้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของร่มนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับเราสามารถรับได้ฟรีๆรับได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับก็เป็นอันแรกเลยที่เราจะสามารถรับได้ทุกคนเลยนะครับเนาะวันที่อัปเดตเข้ามาวันที่ 28 นะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆครับวงน้องของฟรีเยอะมากนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะในส่วนต่อมานะครับวงน้องก็คือเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าจะแจกทางด้านของชุดผู้หญิง1ชุดนะครับเนาะแล้วก็มีของเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องถ้าถามว่าชุดผู้หญิงสวยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ดูนะครับเนาะว่า ชุดผู้หญิงสวยแค่ไหนนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะเล่นได้ตั้งแต่วันที่3นะครับเป็นต้นไปนะครับน้องๆก็คือนี่เลยนะครับเนาะชุดผู้หญิงตัวนี้เราจะสามารถรับได้ฟรีๆสามารถรับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟด้วยนะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะเราก็มาพร้อมโปรไฟล์นะครับเนาะเราก็พื้นหลังอะไรประมาณนี้นะครับน้องๆเราก็มีตาแอนชาชินแบบนี้เลยนะครับเนาะที่เราจะสามารถรับได้ฟรีๆรับได้ยกเซิร์ฟเองนะครับน้องๆเราก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือจะเป็นทางด้านของสัตว์เลี้ยงนะครับเนาะก็คือเป็นนกนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของนกอินทรีตัวนี้เลยนะครับเนาะที่แบบว่าเราจะสามารถรับได้นะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับน้องๆก็คือจะแจกให้ฟรีๆสามารถรับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของสัตว์เลี้ยงนะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเท่มากครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือจะมีการสะสมโทเค็นนะครับเนาะเพื่อแลกของฟรีๆนะครับน้องๆแล้วก็การแลกของฟรีๆมีอะไรบ้างนะครับเนาะทุกคนต้องถามพี่แน่นอนนะครับน้องๆก็คือสำหรับการแลกของฟรีๆนะครับเนาะก็มีตัวนี้นะครับน้องๆก็จะเป็นทางด้านของโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถสะสมโทเค็นได้นะครับเนาะได้ตั้งแต่วันที่3นะครับจนถึงวันที่13เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆอันนี้นะครับก็เป็นวันที่สะสมโทเค็นได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าการสะสมโทเค็นนะครับน้องๆก็สามารถสะสมได้ง่ายๆนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับน้องๆก็คือบัตรเพชรบัตร EVO นะครับเนาะที่แบบว่าจะมาแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะในวันที่10นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับน้องๆก็คือจะมีทางด้านของกล่องสุ่มนะครับเนาะที่แบบว่าจะมาแจกให้ฟรีๆเข้ามาพร้อมสเก็ตบอร์ดด้วยนะครับน้องๆก็คือสเก็ตบอร์ดก็เท่มากๆเลยนะครับเนาะก็มีออร่าแบบนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็เป็นตาแอนซาชินแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับน้องๆอันนี้นะครับเนาะอัปเดตเข้ามา 1000% แน่นอนนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็ skin ปืนที่เราจะสามารถรับได้ฟรีๆนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของ skin ปืน P90 ตัวนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ดูนะครับน้องๆก็คือเราสามารถรับได้ฟรีๆสามารถรับได้ยกเซิร์ฟนะครับเนาะกับ skin ปืนตัวนี้นะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมแอนชาชินะครับเนาะที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเนี่ยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็มาถึงแล้วนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากรู้กิจกรรมซีซั่นที่27ไม่ใช่ที่27ก็คือ47นะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้นะครับน้องพี่บอกเลยนะครับน้องๆสวยมากจริงๆนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอรีวิวล่วงหน้าเลยละกันนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับน้องๆก็คือจะมีทางด้านของซุดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าปลดขั้นมาเราจะได้นะครับน้องๆอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของสีขั้นสูงเดือน4นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับน้องๆก็ถือว่าสายฟรีก็มีซุดเหมือนกันนะครับเนาะเราก็50ขั้นแรกนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของซุดผู้หญิงนะครับน้องๆที่แบบว่าสวยมากนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับน้องๆมีออร่าหรือว่าเอฟเฟกต์นิดนึงนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าสวยมากนะครับเนาะแล้วก็แยกให้เราถึง5ชิ้นส่วนด้วยนะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าไม่อยากได้ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับน้องๆก็ถือว่าสวยจริงๆนะครับเนาะกับซีซั่นเดือน4นะครับน้องๆหรือว่าซีซั่นที่47นะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับน้องๆ skin ปืนที่ไม่มี stack ก็จะเป็นทางด้านของ M60 นะครับเนาะแล้วก็ สายฟรีก็มีทางด้านของซุดตัวนี้ด้วยนะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของสเก็ตบอร์ดด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าเราจะรับได้นะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็มีเอฟเฟกต์นิดนึงนะครับน้องๆเราก็มีโปรไฟล์มีพื้นหลังอะไรประมาณนี้นะครับเนาะเราก็มีทางด้านของ P90 ด้วยนะครับน้องๆที่แบบว่ามาแจกให้สำหรับสายเติมนะครับเนาะเราก็นี่เลยนะครับน้องๆจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกล่องสุ่มนะครับน้องๆที่แบบว่าสวยมากๆเลยนะครับเนาะพี่ชอบมากๆเลยนะครับน้องๆสำหรับกล่องสุ่มนะครับเนาะแล้วก็อันนี้ก็เป็นทางด้านของกระเป๋านะครับน้องๆก็ถือว่าสวยมากนะครับเนาะก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับน้องๆกับซีซั่นตัวนี้นะครับเนาะก็ถือว่าสุดจริงๆนะครับน้องๆพี่ชอบเลยนะครับเนาะถ้าเป็นแบบนี้นะครับน้องๆเราก็ในส่วนต่อมานะครับเนาะก็คือจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะจะมีทางด้านของชุดผู้ชายตัวนี้นะครับที่แบบว่าแยกให้เราถึง5ชิ้นส่วนนะครับน้องๆเราก็สุดจริงๆนะครับเนาะแล้วก็สวยมากๆด้วยนะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้นะครับน้องๆอันนี้นะครับเนาะก็เป็นเดือน4นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นที่47นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าสวยจริงๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆเราก็มาถึงแล้วนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้โค้ด skin ปืนลูกซองควงสีม่วงถาวรในวันนี้นะครับเนาะวันนี้พี่จะแจกให้นะครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าตอนแรกพี่ว่าจะทำเป็นตัวจางๆนะครับน้องๆแต่คิดไปคิดมานะครับเนาะถ้าเราจะแจกเราจะทำเป็นตัวจางๆยังไงนะครับน้องๆก็คือแจกไปเลยนะครับเนาะใครเร็วใครได้แล้วกันนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ตรงนี้แล้วกันนะครับเนาะสำหรับโค้ดนะครับน้องๆก็คือพี่จะไม่ทำเป็นตัวจางๆแล้วนะครับเนาะพี่จะขึ้นให้ตรงนี้เลยนะครับน้องๆเราก็สามารถเอาไปใส่ได้เลยนะครับเนาะ1คนเท่านั้นนะครับน้องๆแต่มีสิทธิ์ได้ทุกคนนะครับเนาะก็คือมีสิทธิ์ใส่ได้ทุกคนแต่คนที่ได้นะครับเนาะจะได้1คนเท่านั้นนะครับน้องๆคนที่ได้ไปนะครับก็เป็นทางด้านของลูกซองควงสีม่วงถาวรนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆเราก็ได้ถาวรด้วยนะครับเนาะแล้วก็มาเดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ตรงนี้แล้วกันนะครับน้องๆสำหรับโค้ดนะครับเนาะ นี่เลยนะครับน้องๆก็เป็นโค้ดตัวนี้เลยนะครับเนาะสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้โค้ด skin ปืนลูกซองสีม่วงถาวรตอนนี้พี่ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับใครนะครับที่แบบว่าอยากได้ของดีๆแบบนี้นะครับเนาะวันนี้พี่ก็มาแจกให้แล้วนะครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่า1สัปดาห์แจก1ครั้งนะครับเนาะสำหรับของแรๆแบบนี้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอนิดนึงแล้วกันนะครับน้องๆใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะคนละ1ทีเท่านั้นนะครับน้องๆก่อนที่จะจากลากันไปนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆเราก็ใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้โค้ดจากพี่นะครับน้องๆก็อย่าเพิ่งเสียใจนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าวันนี้พี่มาแจกโค้ดนะครับเนาะอาจจะได้คนเดียวนะครับน้องๆแต่นะครับเนาะก็คือใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะกลับมาคอมเมนต์ว่ากดไลค์กดแชร์แล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะมีการสุ่มคอมเมนต์แจกเป็น10คนละกันนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องๆพี่ก็มารายงานกิจกรรมล่วงหน้านะครับเนาะมาแจกโค้ด skin ปืนถาวรด้วยนะครับที่แบบว่า ควักตังตัวเองทำขึ้นมาเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้นะครับเนาะถ้าน้องๆไม่รักพี่ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับเนาะถ้าคนไหนที่แบบว่าชอบแนวนี้นะครับน้องๆเข้ามาแล้วนะครับเนาะถ้ารักพี่จริงนะครับน้องๆก็คือกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับน้องๆเราก็พี่มีแจกของให้ด้วยนะครับเนาะถ้าคลิปไหนมีคนดูเยอะนะครับน้องๆเราก็อย่าลืมนะครับเนาะใครคนไหนที่แบบว่าอยากสนับสนุนพี่นะครับน้องๆก็อย่าลืมนะครับเนาะไม่ต้องสนับสนุนพี่แบบตังก็ได้นะครับน้องๆก็คือไม่ต้อง donate ไม่ต้องเสียตังอะไรเลยนะครับเนาะถ้าอยากสนับสนุนพี่นะครับน้องๆก็คือการกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเป็นการสนับสนุนพี่แบบเต็มที่แล้วนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับน้องๆบ๊ายบาย